โอ้โหไซมัสสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโครนะครับในเกมเศรษฐีนะครับ โอเค วันเออขอพูดอะไรสักหนึ่งนาทีแล้วเนาะก็คือ เอออะไรนะ ไอ Love Live เนี่ยไอ ไอคลิปจบอีเวนต์นี่คือขอดองไว้ก่อนเนาะก็ ขัดข้องนิดหน่อยคงไม่ว่ากันเนาะ นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยถ่ายลงทีหลังส่วน เกม Hide and Seek นะครับ ก็อัดไว้แล้วอ่ะ แต่มันลงไม่ได้ครับรู้เป็นไรเหมือนกันก็ ก็รอก่อนเนาะไม่ว่ากันเนาะโอเคก็ มาอยู่กันที่เกมเศรษฐีนะครับ หลังจากที่มันอัพ patch ใหม่ขึ้นมาก็ มีระบบ ใหม่ ก็คือระบบล่าสมบัติเหมือนกับ เอาการ์ดมาแล้วก็มาสู้กันนะครับ ซึ่งยังนี้ไม่มาแล้วก็ ไอเจาะรูแล้วก็เอาเพชรไปใส่ ซึ่งตอนนี้ก็ มันเพชรอะไม่รู้หาไหนนะครับ ต้องน่าจะหาล่าสมบัติอะซึ่งตอนนี้ไม่สามารถหามาได้ครับ ส่วนเรื่องการเจาะรูก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ S บวกยัดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยทราบเหมือนกันเนาะ ลูกเต๋าอันเดิม ส่วนก็คือเอาแล้วก็ นะจีเนี่ยไอไปอัพมาแล้วน่ะ ที่อย่างนี้นะครับ ก็ โอเคเราไปดูกันใน ส่วนของ เกมเลยอ๋อก็อีเวนต์เชิญเพื่อนก็จะรีใหม่นะครับ เป็นอย่างนี้ นะ โอเค อืม เอ๊ะมีอะไรนะ อ๋อแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อืมการ์ด อ๋อแล้วก็อลิสนะครับ skill มา <laughs> เนี่ย เห็นมันบอกว่า skill จะมาวันที่ยี่สิบเจ็ด แต่ว่าตอนนี้มาแล้วก็เออก็ดีเหมือนกันเนาะ แต่ว่าโอกาสน้อยนะ คือลองแล้วมันติดจริงๆ แต่ว่าโอกาสน้อยครับ ก็ เอิ่ม ที่ขนาดอัพมาเยอะแล้วนะ อย่างที่เห็นนะครับว่าใช้อันเดิมเนาะอันไอหมวกน่ะ โอเค ก็ไปอยู่กันในส่วนของ เกมเลยแล้วกันเนาะ เล่นสองคนแล้ว เอฟเฟกต์ของอลิสนี่ค่อนข้างออกยากนิดหน่อยนะครับ ก็ โอเค เดี๋ยว ดู
สวัสดีค่ะ
ไอ้บูธนี่ก็ฟรี นะครับ สัปดาห์เดียวเท่านั้นนะ เห็นมันบอกอยู่ โอเคก็ ลุยกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวค่อยอธิบายตอนเล่นแล้วกัน เรื่องแผนที่
เริ่มเกม
โอเคนะครับ ก็ตอนแรกต้องเลือกไพ่ก่อน
กันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
ซึ่ง คนที่ได้เล่นก่อนจะ ป้อมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งป้อมอ่ะ มันจะมีเลือดเยอะกับแอคเยอะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดอ่าเช่นผมเลือดสามพันเก้าใช่ไหม attack จะเยอะกว่าไอ attack เดี๋ยวดูก่อน นั่น แล้วก็ถ้าเกิด อ่ะ เดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกันเนาะ อืม นี่ของเราจะ attack สามร้อยยี่สิบ ของเขา attack แค่สามร้อยนะครับ ก็ attack เราเยอะ attack เราเยอะกว่า เพราะเลือดน้อยกว่า ก็ในส่วนต่อมาคือ ถ้าเกิดเขาตกที่ป้อมของเราอ่ะ เขาสามารถเอาตัวเอาพวกสิ่งก่อสร้างที่อยู่ยกเว้นเกาะอะยกเว้นไอไอไอเนี่ยนั่นแหละ ยกเว้นไอสถานที่ท่องเที่ยวนะ เรียกงี้ดีกว่า ก็ จะเอาสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ป้อมของตัวเองอ่ะยิงเข้าไปในจุดที่ยังตกนะ ถ้าเกิดตกป้อมของคนอื่น ส่วนระเบิดจะเพิ่มความแรงถ้าเกิด ติดตั้งระเบิดไว้ แล้ว ยิงแล้วยิงเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้ damage แรงขึ้น เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเยอะเหมือนกันเนาะ ส่วน การให้เราตกป้อมตัวเองนะคะ จะมีสองทางเลือกคือกดยิงคนอื่น หรือว่ากดอัปเกรด ซึ่งใช้สามล้านแล้วก็หกล้านนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราตกป้อมพิเศษ ก็จะเอา สิ่งก่อสร้างที่เราอยู่แถวอยู่แถบนี้ทั้งหมดกับ ตัวป้อมเสริมมันนี้ยิงไปที่ป้อมฝั่งข้ามนะครับ อัปเกรดเลือดก็จะเพิ่มแล้วก็ แอทแทกนะครับ ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันเนาะ เป็นสี่ร้อยแปดสิบเนาะโอเคก็เยอะเยอะเหมือนกันอะ แต่ค่าอัพก็แพงนะโอเคตอนนี้ก็มาดูตัง ไม่ใช่ สร้างอ๋อ แมปนี้สามารถสร้างสามหลังได้ตั้งแต่ตาแรกเลยนะครับ ส่วน Attack ของพวกนี้ก็คือตามสิ่งก่อสร้างที่เราสร้าง แล้วก็ความแรงของป้อมอ้าวเขาอัพป้อมเหรอ งั้นเราก็ไป แปดเหรออืมมาลุ้นกันนะครับว่าเอฟเฟกต์ของอลิสน่าติดไหม คือลองแล้วว่ามันติดแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าในคลิปนี้มันจะแสดงให้ดูหรือเปล่าเนาะอ่ะ ไม่ติดโอ้ อืม นั่นโดนยิงเห็นไหม พอเขามาตกที่ของเราเขาก็เลยสามารถยิงได้ งั้นเราตกที่ของตัวเองบ้างดีไหม โอ้แปดอีกมางั้นก็ดูเอฟเฟกต์เผื่อจะติด เอาละมา ไม่ติดเหรอโอ้ ไม่ติดเหรอ อ้าว ถ้าเกิดฝั่งข้ามตกในป้อมพิเศษก็เปลี่ยน เปลี่ยนฝั่งนะครับเป็น ของฝั่งข้ามแทน นะครับก็ พูดง่ายๆคือผัดกันยึดไปเรื่อยๆนะครับส่วนอันนี้ก็ อัตโนมัติไปแล้วเหรอโอเคก็ง่ายดีเหมือนกันเนาะ โอเค สาม โอเคได้แล้ว ก็สามารถเลือกวางความจริงถ้าเกิดเล่นกันหลายหลายคนน่ะ เล่นสี่คนเล่นสามคนสามารถกดวางของคนอื่นได้ แต่ว่า ตอนนี้มีแค่คนเดียวก็วางแค่นี้ ก็ระเบิดสามารถสะสมได้ห้าตานะครับ ซึ่ง จะแรงที่สุด ทำให้แบบยิงไปแล้วจะทำความเสียหายกับป้อมมาก แต่ว่า แต่ว่า ห้าเทิร์นก็ค้างนะครับ ไม่หายไป แต่ว่า นั่นเอาลืม เอาเหอะ นั่นแหละครับ ก็ จะแรงขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นตาแรกๆก็สามารถที่จะ ก็ยิงใส่ได้เหมือนกันอาจจะเบากว่า แล้วก็ถ้าเกิดเราไปตก อย่างเช่นถ้าเกิดเจ้าของป้อมไปตกตรง ที่มีระเบิดอยู่อะ มันก็จะหายไปนะครับ ระเบิด โอเค เราได้แล้ว ยิง เรียบร้อย เห็นไหมครับ ไอตัวนี้จะยิงด้วย โอเค เอา ส่วนไอเกาะเนี่ยจะสามารถเป็นตัวป้องกันนะครับ เป็นตัว โอเค เป็นตัวที่ป้องกันความเสียหายให้กับเราได้ เงินไม่พอ โอเคได้ ไม่ตายอยู่ดี งั้นยิงให้เยอะที่สุด เอาหูห้าเองก็ได้อ่ะ ยิงไป ตุ่ม ก็เยอะนะโอเค ลืมดูตังตัวเองไปเลยเนี่ย โอ้โห พูดเพลินไม่ได้นะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้เออ มาสร้างก็สร้างเออ เอฟเฟกต์ก็ยังไม่ติด จนแล้วจนรอด เอฟเฟกต์ก็ยังไม่ติดเนาะ โอเค อือ เฮ้ย ลืมดูไปเลย ขี้ได้เก้าใช่ไหม โอเค เก้า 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 เอ้า ออกสิบเอ็ดอีก อ่ะ ก็ได้ อ้าว อ๋อ ถ้าเกิดเราตกของจุดสตาร์ทตัวเองอ่ะ จะสามารถ กดซ่อมป้อมได้ครับ แต่ว่าอัปเกรดไม่ได้นะ ได้แค่ซ่อม อืม เอาไงดี สิบสองแล้วกัน มาออกละ สิบสอง เอ้า อ๋อ อัปเกรดหกล้าน ได้สิบสอง ได้สิบ ไม่ต้องใช้ โอเคนะครับ ก็ได้แล้ว ถ้าเกิดเรา อ่ะ คูณสองกันแหละ ถ้าเกิดเราทำลายป้อมฝั่งข้ามจนพังได้ก็จะชนะเกมไปนะครับ ท้ายไม่เห็นเอฟเฟกต์อลิสอยู่ดีอะ แต่ว่า ยืนยันว่ามันใช้ได้นะ เอฟเฟกต์อลิสเนี่ย เพราะว่า ลองแล้วมันติดนะครับ คือมันสร้างสันหลังแล้วมันจะขึ้นเอฟเฟกต์มา แต่ว่าเอฟเฟกต์มันจะทับกับร่มนะครับ เพราะว่าร่มมาถึงจุดตามันก็ได้ตังค์อะ มันก็ติดเอฟเฟกต์ก็จะ ขึ้นพร้อมกันอะ แล้วพอมันขึ้นพร้อมกัน พอขึ้นพร้อมกันมันก็จะนั่นนะครับ นั่นแหละไม่เห็นแต่ว่า มันจะไปจุดสตาร์ทเลยนะแล้วก็สามารถกดสร้างได้ก็นี่ไง กี่เปอร์เซ็นต์จำไม่ได้ฮะแต่ว่าโอกาสต่ำนะครับ โอเคก็ ยังไงสำหรับวันนี้คุณโลก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ โอเคก็ ไปนึงนะ นี่นี่ครับก็ อัปเดตใหม่ก็มีของมาด้วยคือร้อยเพชรเนาะไม่ได้กดรับเลย หนูยิ้ม นะครับ โอเค แล้วก็ อันนี้ไม่รู้ได้อะไร อาร่า อ๋อ ตอนนี้มี อีเวนต์ก็คือถ้าเกิดเราได้ ไอเมโลดูไหนวะ เมโลดี้ เอิม เมโลดี้เนี่ยก็ มันจะได้สามร้อยเพชรนะครับเพื่อชนะ เอ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดได้มานะครับ โอเค ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายไปละ